จะมาพูดพื้นฐานการซ่อมนะครับ ซึ่งเป็นหัวใจหลักในการไล่วงจรนะครับ ผมว่าไล่วงจรจากวงจรขยายธรรมดานะครับทรานซิสเตอร์หนึ่งตัว มันจะวัด ไม่แตกต่างกันกับวงจรขยาย ทั่วๆไปนะครับ แม้กระทั่งวงจรภาคจ่ายไฟ หลักการเดียวกันครับ วัดอะไรครับ วัดช็อตใช่ไหมครับ วัดค่าความทาน ครับ แล้วก็ วัดสัญญาณครับ วัดแรงไฟก็มีอยู่เท่านี้ก็วนกันก็ ก็จะเจออย่างเงี้ยครับ ก็ต้องใช้มิเตอร์นะครับ อย่างเช่นตัวเนี้ย เป็นภาค switching ของ motherboard นะครับ จ่ายไฟ สามจุดสาม แล้วก็ ห้า โวลต์ มันก็คือครับ ถ้าถ้ามองก็คือมันเหมือนเครื่องขยายนะครับ ที่ผมมองนะ มันก็คือหัวใจหลักก็คือการซ่อมเครื่องขยายเสียง ท่านอาจจะมองเป็นอย่างอื่นก็ได้แล้วแต่อันดับแรกเลยที่ผมมองนะ ผมมองมันคือภาคขยายเสียง มีครับ มีทรานซิสเตอร์สองตัวแต่ว่าตัวนี้เป็น MOSFET นะครับ สองตัว ทำหน้าที่นะครับ ขยายอัตรากำลังฝั่งซีกบวกและซีกลบนะครับ ไปสะสมพลังงาน ก่อให้เกิดพลังงาน ตรงคอยนะครับ เครื่องเสียงก็เหมือนกันนะครับ มันทำงานถ้าเป็นทรานซิสเตอร์นะครับ ก็จะเป็นทำงานซีกบวกและซีกลบนะครับ แล้วก็มีขดลวดลำโพงครับ ส่งพลังงานที่อะไรครับลำโพงเหมือนกันครับ ผมดูแล้วมันหลักการเดียวกัน มันไม่หนีกัน ถ้าคุณซ่อมเครื่องขยายได้นะ ไอ้ภาค switching แบบนะครับ half bridge แบบเนี้ยที่มี MOSFET สองตัวนะคุณก็ซ่อมได้ ไม่ต้องกลัวเลยครับเราซ่อมเครื่องขยาย แล้วมาซ่อมพวก switching แบบ half half bridge แบบเนี้ย ซ่อมได้ครับ ไม่มีปัญหา ช็อต มันก็ช็อตเหมือนกันนะครับ เสียมันก็เสียเหมือนกันนะครับ MOSFET ช็อตแอนทรานซิสเตอร์ก็ช็อตเหมือนกัน เพียงแต่ว่า เครื่องเสียงมันเป็นระบบอนาล็อกนะครับ มันไปขยายสัญญาณเสียง แต่เจ้าเนี่ย มันไม่ใช่สัญญาณเสียงเป็นสัญญาณเป็นพันความถี่ออกมานะครับ สั้นๆ ยาวๆอะไรเนี่ย ความกว้างของช่วงเวลา มาปรับค่า ตรงนี้นะครับ เพื่อให้เกิดนะครับพลังงานครับตรงนี้ คงที่ ตรงนี้ค่าคงที่นะครับ ตรงนี้ให้มันทำค่าคงที่ไม่ว่ามันจะกินกระแสขนาดไหนก็คือ ให้ห้าโวลต์คงที่ให้ สามจุดสาม โวลต์คงที่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การวิเคราะห์วงจรนะครับ พื้นฐานเนี่ยสำคัญมาก ถ้าเราดูไม่ออกนะครับ วงจรตัวนี้นะครับ ขอให้ย้อนกลับนะครับ ไปสู่พื้นฐานนะครับ ถ้าเราเห็นแล้วตรงนี้ยังไม่เข้าใจเนี่ย ยังไม่เข้าใจหลักการของเขาเนี่ยนะครับ เราก็จะซ่อมไม่ได้หรือว่าเรียกว่าวัดสเปะสปะไปเลยครับ เปลี่ยนสเปะสปะไปเลยครับ มันไม่ตรงจุดนะครับ มันก็จะนานกินเวลานานนะครับ ตอนที่ผมเริ่มนะครับ หัดเป็นช่างซ่อมนะครับ ผมก็จะมาเริ่มวิเคราะห์แค่ไอ้วงจรง่ายๆตัวนี้วงจรขยายเสียงนะครับ ธรรมดาธรรมดามีทรานซิสเตอร์ตัวหนึ่งนะครับ มีก็มีทรานส์ฟอร์เมอร์หนึ่งตัว มี อาร์ สองสามตัวตัวนี้นะครับ เนี่ย ตรงนี้คือ ปฐมบทนะครับ ที่ทำให้ผมเป็นช่างซ่อมได้นะครับ นี่คือบทแรกเลย อันดับแรกเลยนะครับมิเตอร์เนี่ย คุณจะใช้ดิจิตอลหรืออนาล็อก ก็แล้วแต่นะครับ มันก็ซ่อมได้เหมือนกันจบงานได้หมดนะครับ เพียงแต่ว่าพื้นๆเนี่ยครับ พื้นขยายเนี่ยบางทีผมก็ใช้มิเตอร์ อนาล็อกนะครับ คือมิเตอร์เข็มนี่แหละ แต่คุณจะใช้ดิจิตอลก็ได้นะครับ อันดับแรกทำอะไรก่อนครับ วัดแหล่งจ่ายก่อนใช่ไหมครับ switching ก็วัดแหล่งจ่ายก่อนว่ามันมีไฟไหมนะครับ ใช่ไหม หลังจากนั้นนะครับ ก็อะไรมาวัดทางด้าน output นะครับ มีไฟออกไหม ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับมี มีเสียงเข้ามานะครับ มีเสียงเข้ามา มีเพลงเข้ามาตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ต้องมีสัญญาณออกใช่ไหมครับ เสียงออกมาตรงนี้ ถ้าเราวัดเนี่ย เข็มมันจะจะตีขึ้นตีลงนะครับ ถ้ามันมีเป็นเพลงเข้ามานะ ถ้าในกรณีที่ว่าทำมันไม่ดังนะครับ เครื่องเสียงไม่ดังนะครับ เราก็จะมาวัดอะไรครับ วัดว่า เอ่อ วัดไฟนะครับ วัดไฟตรง ตรงทรานส์ฟอร์เมอร์ตัวนี้มีไหมถ้าโอเค มันอาจจะไม่มีนะครับ ไม่มี ไม่มีเราก็มาวัดตัวอะไรครับ วัด ตัว คิว หนึ่ง ใช่ไหมครับ สมมติมันไม่มีนะ ตรงนี้ไม่มีครับ อาจจะเป็นที่เราได้ว่านะครับ ตัวมันในช็อตนะครับ ตัวมันในช็อต หรือมีน้อยอ่ะ คือมี R มา drop ตัวคือมันช็อต ถ้าเป็น MOSFET นะครับ เป็น MOSFET มันก็ช็อตนะครับ มันก็วัดได้ศูนย์ เราก็ตั้งนะครับ ปิด สวิตช์ไฟแล้วก็มาตั้ง R คูณหนึ่งแล้วก็มาวัดไฟ ใช่ไหมครับ นี่ก็คือ วัดการช็อต อ่า โอเค ผ่านไป ทีนี้เอาใหม่ วัดมามีไฟนะครับ สมมติว่าไฟตรงนี้มันมีเก้าโวลต์นะครับ เก้าโวลต์ออกมา วัดมาตรงนี้มันเก้าโวลต์ โอเคครับ พอแต่มาวัดตรงนี้ปั๊บนะครับ ตรงขา collector ตรงนี้ ได้เก้าโวลต์เหมือนกัน แต่มาวัดไอ้ตรงขา emitter ตรงนี้ วัดได้ศูนย์ นะครับ หมายความว่าอะไรนะครับ ก็หมายความว่า ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ไม่ทำงานนะครับ อาจจะประเด็นอาจจะเป็นไปได้ว่า มันอาจจะขาดนะครับ มันขาด มันขาด เราก็นะครับมาวัด ใช้มิเตอร์นี่ครับก็วัด ได้นะครับ เพราะว่า reverse กับ forward วัด เนี่ยมันจะต้อง ขึ้นครั้งไม่ขึ้นครั้งนะต้องต้องใช้ R คูณ สิบ เค นะครับ แกะออกมาแล้วมาวัดค่าคุณสมบัติของมัน ถ้ามันขาดนะครับ เราก็เปลี่ยนไปนะครับ แต่ว่าคุณสมบัติของ ตัว MOSFET หรือทรานซิสเตอร์พวกนี้นะครับ ถ้ามันเสียส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะออกแบบมาให้มันช็อตนะครับ มีอย่างเดียวที่มันขาดก็คือเห็นเลยครับ คือมันแตก มันแตกแล้วก็คือมันชัดเลยไม่ต้องไปวัดเลยครับ ตัวแตกคือจบเปลี่ยนนะครับ คือข้างในมันกระจุยหมดแล้วแหละมันถึงขาดออกมานะครับ ก็คือวัดตรงเนี้ย ได้ไฟ เก้า โวลต์ แต่วัดตรงเนี้ยได้ศูนย์ อันนี้เอาใหม่นะครับ วัดมา เก้า โวลต์นะครับ เก้า โวลต์ มาตรงนี้ครับ ก็ได้ เก้า โวลต์ ดันมาขา emitter ตรงนี้ สมมุติวัดได้เท่าไหร่ครับ เก้า โวลต์นะเท่ากันหมดเลย หมายความว่าอะไรครับตรงเนี้ย ก็หมายความว่า อาร์ สาม ตัวนี้นะครับ อาจจะยืดค่า ยืดค่าหรือขาดนะครับ ไฟมันถึงไม่มามา drop ตรงนี้นะครับ มันไม่มีการแบ่งแรงดันตรงนี้ ไฟก็เลยมารอนี่เต็มเลยครับ คือเต็ม steam แล้วคือมันมาเท่าไหร่มันมารอเท่านั้นนะ ก็คือว่า R ตัวนี้ ขาด เท่านั้นเองนะ นี่แค่แค่วงจรแบบง่ายๆนะ ก็ยังสามารถวิเคราะห์ตัวนี้ได้ เห็นไหมครับ ทีนี้ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง นะครับ มันเป็นทำหน้าที่ bias ให้กับ ตัวทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับ เป็น เอ็น พี เอ็น ทีนี้ ตัวเนี้ย มันจะมีแรงไฟตกคร่อมนะครับ ตรงนี้มีแรงไฟตกคร่อม เท่าไหร่ก็ไม่รู้แหละนะครับ แล้วก็มีตัวนี้นะครับ เท่าไหร่ก็ไม่รู้แหละคือ มันจะต้องมีแรงไฟตกคร่อม ตัวมัน ซึ่งแรงไฟตรง อาร์ หนึ่ง และแรงไฟตรง อาร์ สอง เนี่ยรวมกัน มันก็จะได้เท่าแรงจ่ายใช่ไหมครับ อยู่ดีๆเราคุณมาวัดตรงนี้ได้ เก้า โวลต์นะครับ แสดงว่า อาร์ สอง เนี่ยมันขาดในเหมือนในกรณี อาร์ สาม เลยนะครับ คือ อาร์ สอง ขาดหรือยืดค่านะครับ หรือว่าคุณวัดนะครับ แล้วมันได้ศูนย์เนี่ยแสดงว่า อาร์ หนึ่ง ขาดทำนองนี้ครับเนี่ย คือมันต้องมีไฟอ่ะ มันต้องมีไฟน้อยกว่า เก้า โวลต์หรือ B บวกนะครับ ตรงนี้ก็คือการวิเคราะห์วงจรพื้นฐานนะครับ ตัวคำ C coupling ก็เหมือนกันนะครับ วัดตรงนี้มันต้องไม่มีไฟมันถ้าวัดปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องมีเสียงออกไปถ้าเราวัดนะถ้ามันดีนะแค่เอามิเตอร์แตะปุ๊บเนี่ยมันก็จะดังแล้ว นี่ครับก็คือเป็นนั่นแหละผมว่ามาหัดแบบเนี้ย เนี่ยแค่ธรรมดาธรรมดาวิเคราะห์วงจรนะว่าขาดมันช็อตหรือช็อตขาด เนี่ยแล้วคุณก็สามารถเอาไปทำมาหากินนะนี่วัดภาค switching นะ ได้นะ นี่ผมเริ่มจากนี้จริงๆ ก็เริ่มจากว่าง่ายๆแบบนี้แหละครับ อ่าทีนี้เดี๋ยว มาดูรูปแบบนะครับของภาค switching ทั่วๆไปดีกว่านะครับ ก็เข้ามาดูในเว็บไซต์นะครับมีเยอะแยะนะครับ อ่านี่ที่ผมเคยบอกว่ามันเป็น flyback converter นะครับก็มีเหมือนนะฮะเหมือนเหมือนเหมือนเครื่องขยายเสียงไหม มีทรานซิสเตอร์หนึ่งตัวตรงนี้อาจจะเป็น MOSFET ก็ได้ครับแล้วก็มีสัญญาณเข้ามานะครับแล้วก็มีหม้อแปลงตัวหนึ่งแล้วก็ มันก็เหนี่ยวนำออกไปนะครับ รูปแบบง่ายๆนะครับตัวนี้ซึ่งจะไปเจอบ่อยนะครับในในส่วนของ พวกอะแดปเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับ หรือว่าเป็นพวกภาคจ่ายไฟ ของพวกปรินเตอร์นะครับมีเยอะนะครับที่เจอกันบ่อย ก็วัดเหมือนกันนะครับวัดไฟเข้ามาแล้ววัดตรงนี้นะครับแล้วก็วัดค่าความต้านทานของมัน นั่นเองครับคือซ่อมเหมือนเครื่องขยายเลยนะครับตัวนี้ ทีนี้ก็มานะครับตัวนี้เขาเรียก forward converter เนี่ยมันจะมีไฟ เรียกฟรีไฟ ป้อนกลับ ก็คือเอาตัวของมันเองนี่แหละนะครับเอาตัวของตัวหม้อแปลงมาเลยแหละครับผลิตไฟออกมาแล้วก็ส่งค่ากลับเสริมแรงให้มัน ตัวมันจะเล็กกว่านะครับตัวนี้จะมีขานี่เยอะเลย ขามากกว่า ประมาณสี่คู่อ่ะ สามถึงสี่คู่นะครับเนี่ยตัวนี้เนี่ย มันก็จะซับซ้อนขึ้นมานิดนึงนะครับ เสียก็เหมือนกันนะครับมันก็วัดไฟก็ไม่แตกต่างกับเจ้าตัว flyback converter เลย ก็วัดไฟตรงนี้นะครับไฟจ่ายเข้ามาออกมาตรงนี้ไหมนะครับช่วงจังหวะที่มันทำงานนะครับ หรือวัด output ออกมาเนี่ย มันได้เท่าไหร่นะครับ เท่านั้นเองครับแล้วก็มันก็จะไปสะสมพลังงานตัวนี้ออกมา ไม่มีอะไรครับตรงนี้ อันนี้ push pull push pull นี่เป็นเป็นลักษณะเป็นรุ่นเก่าครับ รุ่นเก่าแล้วก็ค่อนข้างจะเสียง่ายครับก็เลยเขาไม่นิยมกัน ที่ไปเจอในโน้ตบุ๊กเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นอะไรครับ เป็น half bridge converter นะครับก็คือ มันก็มีนะครับมีอาจจะมีเป็น MOSFET สองตัวแล้วก็มีขดลวด แบบนี้นะครับ แล้วก็มีมีพันเข้าไปควบคุมกันนะครับ สลับกันทำงานนะครับ เนี่ย มันก็จะเหมือนกันแบบนี้นะครับเนี่ย เหมือนกันเลย ก็จะเป็นตัวพื้นฐานนะครับในการ ซ่อมนะครับ Full Bridge Converter นี่ก็คือมันจะมีไอ้เจ้านี้สองชุดนะครับ แล้วก็เหมือนมี หม้อแปลงเนี่ยอยู่ตรงกลางเลยนะครับ มันจะมันจะทำงานแบบ สลับกัน ส่วนใหญ่จะเจอในพวก พวกเครื่องเชื่อมนะ พวกเครื่อง converter เรียกว่าเครื่องอินเวอร์เตอร์นะอินเวอร์เตอร์เชื่อมนะครับ เครื่องนี้ จะเจอพวก อาจจะเป็น MOSFET เลยนะครับ ไอ จี บี ที นะว่า อาจจะขนานกันอยู่หลายตัวเลยครับ ตัวนี้ก็ ก็เจอบ่อยนะครับในในเครื่องเชื่อมนะครับ ก็เลยอยากจะมา คุยให้ฟังเล็กๆน้อยๆครับ เกี่ยวกับเรื่อง พื้นฐานเล็กๆน้อยๆครับตอนนี้ ที่ผม ฝึกดูนะครับ ผมก็ฝึกดูจากไอ้ตรงนี้เนี่ยแหละครับ จากไอ้เจ้าวงจรง่ายๆตัวนั้นแล้วก็มามาทำ เราบางทีนะครับ เราไปงง กับไอ้พวก รอบๆข้างที่มัน ควบคุมมันนะครับ เราไปหลงประเด็นตรงนั้นนะ ประเด็นหลักก็คือหนึ่งวัดไฟ ไฟแหล่งจ่าย อันดับสองคือวัด output นะครับ ว่ามันเท่าไหร่ แล้วตรวจสอบ input ว่ามันส่งเข้ามาเนี่ยยังไงนะครับ แล้วก็มีตัวระบบ การควบคุมของมันเนี่ยมาจากไหนนะฮะ หลักๆคือคุณต้องวัดไฟเป็นก่อนนะครับ ต้องต้องวัดแรงจ่ายเป็นก่อน ครับมันก็เล็กๆน้อยๆครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับ เผื่อจะเป็นแนวทางนะครับในการ เรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ เรียนรู้กันได้ตลอดชีวิตนะครับผม ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ